สวัสดีครับผมกับจองทองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผม ครับ ต้นกับนีโอก็จัดเสื้อให้ เอฟ ซี นะครับผมที่สั่งจองกันเข้ามานะครับผมเนาะ นี่ครับแอบไปเที่ยวมาจ้ากว่าเพื่อน น้องๆก็กินหมดเสร็จสับไปเรียบร้อยแล้วก็นอนแล้ว เพิ่งมาครับ นี่นะครับ พี่นีโอกับลุงโทนกำลังแพ็คเสื้อนะครับให้ เอฟ ซี อยู่นะครับผม รอรับได้เลยนะครับหน้าบ้าน เอฟ ซี ท่านใดที่สั่งจองก่อนนะ จองก่อนได้ก่อนครับ จองก่อนได้ก่อน นะครับ ส่วนหมูอ้วนตอนนี้อยู่ในรถนะครับผมนะ กับแม่เขาครับ อากาศร้อน เดี๋ยวให้พี่นีโอช่วย ลุงโทน แตกแป๊บแล้วก็จะเข้าไปส่งนะครับ อิ่มแล้วหมู นี่ครับเริ่มร้อนแล้วครับเริ่มมีลมเริ่มมีแดดแล้วนะครับผม ช่างได้เวลาพักเที่ยงกันแล้วอัปเดตนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กไปไหนอะ นี่มาเร็ว
เล็กเล็กมาขนมไปเร็ว
เอาไหม
มันตรงยังไง
ไม่รู้มีเม็ดไม่มีบวย เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยฮะ เอานี่นี่เอาไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะก่อนเนี่ยดีค่ะเดี๋ยวพูดด้วย
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีจ้า ให้พี่เม็ดหนึ่งด้วยให้พี่ด้วย
เอาเลย
เอาเลยเอาอีก
ก้อนนึง
เอ้ย เป็นบวยผลไม้ เออ พักเที่ยงกันแล้วครับ ทำท่าจะ
มาเร็วลูกเร็วเร็ว
น้องนะน้องนะ น้องมันจะดุดนะ อย่าตกใจ นี่ครับพักเที่ยงแล้วนะครับครึ่งวันวันนี้ ครับผมนะจังก็ปักเตียงไปดูมานี่มาเริ่มมา เอออย่าไปมั่วเอออย่าไปมั่วอย่าไปมั่ว เราเดินดูได้ เดินดูได้ <laughs> แต่เราอย่าไปมั่ว มานี่ มันไม่กัดหรอกครับเรียกชื่อมัน โทรศัพท์เห็นไหมโทรศัพท์ อ้อมหน่อย โอ้นะครับเจ้าพุดติ้งรับนะครับผมเนาะ เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มมีลมแล้วเอาอย่าเหยียบโทรศัพท์นะเอาไปถอย อ่า รู้เรื่องกับเสีย น้ำ กล้อง ปักเตียงเนาะ โดยาเด็ดขาดนะ โดมันมันไม่กล้ากินแล้วครับถ้าไม่ตั้งให้ มานี่มาโดอย่าเข้าไปเล่นในบ้านมานี่มา อย่าไปมั่วอย่าไปมั่ว มานี่ออกมานี่ มาเร็วมา โด โด ยังไม่พักเที่ยง พักก่อนกินข้าวก่อนจ้าง อืม
เที่ยงแล้ว จะเอารีบ
โอเคครับผม นี่เจอทีมงานที่เข้าใจกันรู้ทางกันแป๊บเดียวเนาะ
ต่างคนก็ต่างทำไปเรื่อย
คือรู้หน้าที่อย่างไง คนนี้ตามนี้คนนี้ตามนั้นคือรู้กัน มองตารู้ใจเขาว่าช่างทำงานด้วยกันงานก็จะไปเร็วครับผม นี่นะครับอัปเดตนะเที่ยงนะครับผมเนาะ ช่างก็พักเที่ยงกินข้าวนะครับพักเหนื่อยพักร้อนนะครับผมเนาะ เอาละทีนี้ลมร้อนมาแล้ว ลมร้อนมาแล้วนะครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วตกวันที่แปดผมจำได้แปดเมษาตก ตกหนักเลย
ที่บ้านบอกก็ก็ก็ไอ้นั่น อะไร เออทวี
บุญพระเวทแล้วเนาะ
ปีที่แล้ว
อืม
ก็ตก
อันนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสี่วันแล้ว ยังไม่มีทีท่า เนี่ยเอาลมร้อนเอาอายความร้อนเนี่ยพัดเข้ามาไม่ใช่มันเย็นนะ อายร้อนนะเนี่ยที่พัดมา ถ้ามันร้อนเด็กๆเอาเสื่อไปปูนอนในนู้นได้มันไม่ร้อนเปิดหน้าต่างกระจกนู้นให้ลมพัด มันร้อนแล้ว นี่นะครับครึ่งวันนะครับไปเยอะเลย เห็นไหมครับผม กำแพงสองฝั่ง นี่ครับช่าง โอเคครับจังที่มือครับผม แป๊บเดียวครับผมก็ ครับ ช่วยกับทีมงานชุดนี้ผ่านครับผม โอเคครับผมให้ช่างเขาพักผ่อนพักเหนื่อยพักร้อนกินข้าวหาลูกใหญ่ๆในทุ่งนาต้นใหญ่ๆ แล้วก็นี่ ฝุ่นมาแล้วทีนี้เรียบร้อย <laughs> มาหนักเลยทีนี้
อย่าตัวแห้งอย่าตัวล่มพวก
อืม หิ้วไปเลยแบกไปเลยต่างๆ อืม น้ำครับโอ้ฝุ่นมาเยอะเลยทีนี้ เป็นไงเนี่ย ได้ไหม โอเคอ่ะโอเค อ่ะครับผมนี่ลุงโทนก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพร้อมไปส่งนะครับแต่ไปส่งหมูอ้วนก่อนนะครับผมนะก่อนที่จะไปส่ง ส่งหมูอ้วนขอเวลาสิบนาทีครับผมนะครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านและก็ปานางปาวันนะครับบ่าวโทนทีมหลังบ้านด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหมูอ้วนขึ้นรถแล้วส่งหมูอ้วนก่อนนะครับผม สวัสดีครับ